วันนี้มีคนถามเปรียวเข้ามาว่า แม่เป็นเบาหวานสามารถทำประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เปรียวจะมาตอบคำถามนี้ให้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วบริษัทจะปฏิเสธการรับทำประกันในผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรควัณโรค โรคหอบหืด โรคเกาต์ โรคปอดหรือปอดอักเสบ โรคหัวใจ โรคสโตรก มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาต มีอาการพิการทางร่างกาย โรค HIV หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคจิต โรคลมชักนะคะ ความดันเบาหวานก็ใช่นะคะ แล้วก็พาร์กินสันก็ใช่ แล้วก็โรคมะเร็งกับโรคเลือดนะคะ บริษัทก็ปฏิเสธการรับทำประกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังสุขภาพแข็งแรงดี อยากจะให้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญถึงการมีประกันชีวิตไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แต่ละโรคนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มาไวด้วย อายุ 20-30 ก็เริ่มเป็นสโตรกกันแล้ว เพราะฉะนั้นประกันมีเร็วดีกว่าไม่มีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนที่สนใจที่จะทำประกันนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาเปียวได้นะคะ เปียวพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้ด้านประกันไปด้วยนะคะ ยินดีรับใช้นะคะ ติดต่อมาได้เลยจ้า